ความหมายที่สองนั่นก็คือใครก็ตามที่เป็นทาสของชัยฏอนหรือเป็นทาสของอารมณ์ใฝ่ต่ำเท่ากับว่าบุคคลที่พยายามที่จะปลดปล่อยให้บุคคลหนึ่งเนี่ยคือทาสของชัยฏอนทาสของอารมณ์เนี่ยเขาก็จะได้รับผลบุญนี่คือความหมายที่สองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน หลักฐานต่อมาที่เป็นหลักฐานรายงานจากท่านอิบรอฮิมอันนะคออีท่านได้กล่าวว่ากานูยักรอฮูนัตตะมาอิมกุลละฮะมินัลกุรอานวะฆอยริลกุรอาน ท่านลูกศิษย์ของท่านอิบนุมัสอูดนั่นก็คือท่านอิหม่าม อิบรอฮิมอันนะคออีท่านได้กล่าวว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ ห้ามในเรื่องของการแขวนไม่ว่าการแขวนใดก็แล้วแต่ที่มาจากอัลกุรอานหรือว่าอื่นจากอัลกุรอาน ถ้อยคำของท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงว่ากานูยะกรอฮูนัตตะมาอิมพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย รังเกียจคำว่ารังเกียจคำพูดของชาวซาลัฟในสมัยก่อนพี่น้องคำว่ารังเกียจหมายถึงว่าห้ามนั่นเอง โดยที่ท่านได้พูดประโยคนี้ อยู่ในหนังสือของท่านอิบนุอบีชัยบะห์สองสามเก้าสามสามเป็นสายรายงานที่ถูกต้องพาดพิงไปยังท่านอิบรอฮิมอันนะคออีจริงว่าท่านกล่าวว่ากานูยะกรอฮูนัตตะมาอิมกุลละฮะมินัลกุรอานวะฆอยริลกุรอานหมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีหมานพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเกลียดชังไม่ชอบห้ามไม่ว่าการแขวนใดก็แล้วแต่ที่มาจากอัลกุรอานหรือว่าอื่นจากอัลกุรอาน เป็นสานุศิษย์คำว่าพวกเขาเกลียดชังเนี่ยนั่นก็คือลูกศิษย์ลูกหาของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮูนั่นเองต่อมาพี่น้องผู้ที่มีหมานความหมายที่บรรดานักวิชาการได้กล่าว ความหมายที่ท่านอิบรอฮิมหมายถึงนั่นก็คือลูกศิษย์ลูกหาของท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดใครบ้างล่ะเช่นลูกศิษย์ของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยเยอะมากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเช่นอันกอมะห์ ท่านอัสวัดท่านอบีวาเอ็นท่านฮาริสบินซูเวดอุบัยดะห์อัสซัลมานีและท่านมัสรูกท่านรอเบียบินคูเซมท่านซูเวดบินกอฟะละห์และบรรดานักวิชาการอื่นๆอีกมากมายที่เป็น นักอธิบายอัลกุรอานพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านดังนั้นเนี่ยบรรดานักวิชาการเหล่านี้ถือว่าเป็นบรรดานักวิชาการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิบรอฮิมอันนะคออีมินซาดาติตตาบีอีนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้นำของบรรดานักวิชาการในยุคตาบีอีนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยท่านพูดประโยคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิบรอฮิมอันนะคออีพูดเพื่อที่จะเป็นการเล่าถึงจุดยืน ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮูดังที่เรานั้นได้หยิบยกถ้อยคำในการแขวนอัลกุรอานว่าบรรดานักวิชาการนั้นขัดแย้งอยู่สองทัศนะด้วยกันลงไปดูในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ดังที่เรานั้นได้นำเสนอในคราวก่อนก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์เราก็จะเข้าสู่ในบทที่แปด